สื่อไทย-มาเลค่ะได้มีการร่วมงาน Hari Media ค่ะ Selatan Thai เรื่องของการยกระดับความร่วมมือเรื่องของการค้าเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ที่โรงแรมยานาตีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียน สมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทย และเครือข่ายผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวรัฐเปอร์ลิสและเครือข่ายผู้ประกอบการท่องเที่ยวรัฐเปอร์ลิสได้จัดงาน Hari Media Selatan Thai โดยมีตวนกูไซยิดไฟซุดดินไซยิดจามาลุนไลมกุฎราชกุมารแห่งรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียพร้อมด้วยมเหสีเสด็จเป็นองค์ประธานมีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีส่วนราชการสื่อมวลชนและประชาชนให้การต้อนรับค่ะสำหรับงานดังกล่าวนะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการยกระดับความร่วมมือด้านการค้าเศรษฐกิจและเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ 5 รัฐตอนเหนือของประเทศมาเลเซียกับพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยร่วมมือในการพัฒนารัฐติดชายแดนไทยมาเลเซียในทุกมิติโดยเฉพาะการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมฮาลาลค่ะซึ่งเป็นนโยบายร่วมกับของรัฐบาลทั้งสองประเทศค่ะ
โอกาสนี้ก็มีพิธีในการแลกเปลี่ยนค่ะลงนาม MOU ระหว่างสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยกับสมาคมสื่อมวลชนรัฐเปอร์ลิสนะคะโดยร่วมกันประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของรัฐเปอร์ลิสส่งเสริมและเชื่อมโยงการค้าท่องเที่ยวในมิติของ Southern Corridor ค่ะทั้งนี้จังหวัดสงขลาเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนในการประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวจากจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียให้มากยิ่งขึ้นค่ะ